คือจะได้ถ้าบ้านไม่บ้านใคร เออ เรื่อง มันเลยขึ้นมั้ง
ครับก็สวัสดีครับ ตอนนี้เดินทางมาถึงแล้วนะครับ บ้านสวายสอ ตำบลชุมแสงนะครับ
แสงครับหมู่8
อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม พลายงามไม่แห่นาคนะครับ วันนี้ เด็กๆก็ยัง ไปไม่ถึงโรงเรียนนะครับ มาดูช้างก่อน <laughs> แห่เช้านะครับวันนี้ วันนี้ก็มาเชือกเดียว พระเอกซุ้ม SRITHAPTHAI นะครับพลายงาม บรรยากาศดีครับผม
มันเป็นอย่างนี้ ตู้ไปปลูกเดียว น่าจะบอก บาทครบแล้ว
ใช่เลยฮะ เครื่องไหว้ประกรรมก็มาแล้วนะครับผม เราจะได้ทำการไหว้ประกรรมนะครับ ก่อนแห่ เจ้าภาพเอากล้วยมาให้พลายงามครับ
อร่อยไหมลูก
อร่อยครับ
อร่อยไหมคะ
อ้าว
โอ้ หางลูกหางสะบัด เอ้ย
อ่า
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเก็บให้แป๊บนึง โอ้
ป้อนกล้วยนะครับ
โอ้เดี๋ยว อ้าว ทำไมหนูหายใจแรงจัง
เอานิ่งถอย โอเค ถอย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  ถอย ฮะ เออ วันนี้ก็ใกล้จะได้เวลาแห่แล้วนะครับ เจ้าภาพก็นำเอาอ้อยมาให้ช้างครับผม ขอบคุณมากเลยครับ วันนี้พลายงาม เตรียมความพร้อมแล้วครับผม ยืนกินอ้อยบนรถเลยนะครับผม ครับ มาเลยครับ มานี่เลยครับผม หลังรถเลยครับ ขอบคุณมากๆ ครับ สำหรับกับข้าวครับผม ครับ พงตะไลกิซี่ยังจะได้ให้เงยๆ ขอบคุณมากครับผม ครับ ขอบคุณอาหารนะครับผม
มันเนียนก็ได้ ทำยำไปเล่นนะ ប្រាប់បងគេភាសាហើយ ប្រាប់គេគេប្រគុណ ប្រាប់បងគេភាសា ប្រាប់គេគេប្រគុណ គេឡើងទៅគុណថាហើយដល់នេះណា អោយប្រាក់ 20000 យួរទុកកាន់សាលា អោយប្រាក់ 20000 យួរទុកកាន់សាលា ថាលពេលរៀនណា គេប្រាប់ថា ว่าตกลง เอ๊ะ ไม่ได้สักที ไอ้หนุ่มตัดให้อีกสักหนึ่งรอบแล้วกันนะครับ พิเศษพิเศษด้วยแล้วกันนะ ขอเสียงขวัญใจแรงงานหน่อยเร็ว ស្នងអើយស្នងអើយស្នងអើយ ស្នងខ្លួនកសត់ ស្នងអើយស្នងអើយស្នងអើយខ្លួនកសត់ យកកូនប្រពន្ធណាទេអត់អើយស្តាក់អត់ដូចចំណណានេះ អត់ទៅស្រែលំមកមិនមានស្រីស៊ីប្រពន្ធ តាអត់មកមិនមានអេគីថានឹងយ៉ាក្រ ស្តាក់អត់មិនមានអេគីថានឹងយ៉ាក្រ ជូនកូនទៅរៀនមិនមានស្តាងផងទេ អើមិនមានស្តាងផង ព្រោះសត្វយ៉ាក្រទឹកភ្នែកអូនស្នងខ្លួន ព្រោះសត្វយ៉ាក្រទឹកភ្នែកអូនស្នងខ្លួន
ครับ อยู่สตึกครับ สตึก ครับผม ใกล้ๆ นี่แหละ บ้านเรานี่แหละครับ ทางบ้านเรา ฮะ ตอนนี้ก็แห่มาถึงกลางบ้านแล้วครับผม เด็กๆ ออกมากันทั้งโรงเรียนเลยนะครับ
มาเลยครับ มาเลยครับผม มาเลย มาเลย ตั้งใจดี โอ้ย สาธุเด้อครับ ให้เด้อ ให้รางวัลสร้างครับผม
ครับ เอาเลยครับ เอาเลยครับผม มาเลยครับ บ่เป็นหยังครับ ฉีดน้ำเซาฮ้อนก่อน มันมีแฮง ขึ้นรถต่อ นี่เสร็จแล้วก็อาบน้ำ
มาลูกมา มา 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 มาลูก มา มา ถอยลูกถอย ถอยลูกถอย ถอย ขึ้น พอดีกันเดี๋ยวเลยเนาะ
เย้ กันกอกว่าเนาะ กันใส่ฟ้าก็บ่เจียงจูบจ้ำเบาเนี่ย
ฮะ
อาเจียงจูบจ้ำใส่มันเลย เออ ไอ้หัวหน้าจูดเอาไป เอาไอ้พลายงามหมอเรือเกียร์อยู่ไม่กล้ำพลายงามแบบ ตัวกูบ้าเขาจูดตัวเกียร์จูดโจดไหน เรือโจดอันเกล้าเนาะ วานมันโจดเนาะ
โอ้ เสร็จภารกิจแล้วครับ
เสร็จภารกิจแล้ว อาบน้ำแต่งตัวขึ้นรถครับ วันนี้เดินเต็มที่ครับวันนี้
ครับผม
โชว์กล้าม วันนี้ก็จะขึ้นรถ
มา เอ้า บอกแม่ๆ ก่อนเร็ว จะกลับบ้านแล้ว บอกแม่ๆ ก่อนเร็ว มา เดินหลังไป ถอย เดิน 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 ถอย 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 รูปหล่อ บอกแม่ๆ ก่อนเร็ว ขอบคุณครับก่อนเร็ว ครับ สวย
ครับ
เอาดีๆ ดีๆ ไม่ขี้เกียจแล้ว มา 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 กลับบ้านได้แล้ว กำลังใจแล้ว ครับ ดีๆ ลูก ครับ เลี้ยง ครับ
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 ครับผม ครับ บ๊ายบาย
ครับ มา ไป กลับบ้านเด้อ ก็ขอบคุณท่านเจ้าภาพเป็นอย่างมากนะครับผม ที่ไว้วางใจติดต่อช้างพลายงามซุ้ม SRITHAPTHAI ของเรามาในครั้งนี้เนาะ
ครับ
ขอให้เจ้าภาพเจริญรุ่งเรืองนะครับ ขอบคุณท่านเจ้าภาพมากๆ ครับ
ครับ
คลิปนี้นะครับ เราก็เดินทางกลับบ้านก่อนนะครับ ก็เจอกันในวันที่ 22 นะครับ งานตักบาตรบนหลังช้างเนาะ
ครับ
ที่อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม วันนี้เราก็ขอตัวก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝาก ขอบคุณมากครับผม ครับ กดไลค์กดแชร์เนาะ กด Subscribe ในช่อง FAMILY SRITHAPTHAI ครับ
ครับ
สวัสดีครับผม
บ๊ายบาย